มะขามป้อมยาสมุนไพรแก้เจ็บคอ มะขามป้อมเป็นสมุนไพรไทยที่พบได้ทั่วไป มีลักษณะเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ผลมีรสเปรี้ยวอมฝาดนิยมนำมารับประทานสด นำมาทำเป็นน้ำผลไม้ หรือนำมาเป็นส่วนผสมในอาหาร และเครื่องดื่มต่างๆ มะขามป้อม มีสรรพคุณทางยามากมาย หนึ่งในนั้นคือ สรรพคุณในการแก้เจ็บคอ สรรพคุณของมะขามป้อมในการแก้เจ็บคอ มะขามป้อมมีวิตามินซีสูงมาก มะขามป้อมหนึ่งผลมีปริมาณวิตามินซีเทียบเท่าที่มีในผลส้ม หนึ่งถึงสอง ผลวิตามินซีมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ต้านการอักเสบและบรรเทาอาการเจ็บคอ ระคายคอคอแห้ง คออักเสบ นอกจากนี้มะขามป้อมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยต้านการอักเสบและการติดเชื้อ สารเหล่านี้มีส่วนช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ ระคายคอคออักเสบได้เช่นกัน วิธีใช้มะขามป้อมแก้เจ็บคอ มะขามป้อมสามารถนำมารับประทานสด หรือนำมาทำเป็นยาได้ ดังนี้ รับประทานสด เลือกมะขามป้อมที่แก่ จัดผลสีเหลือง อมส้มล้างให้สะอาด แล้วรับประทานสดสด หรือจิ้มเกลือเล็กน้อย ทำเป็นน้ำมะขามป้อม ล้างมะขามป้อมให้สะอาด แล้วปั่นรวมกับน้ำเปล่ากรองเอาแต่น้ำดื่มเป็นน้ำผลไม้ อมมะขามป้อมเม็ดแห้ง เลือกมะขามป้อมที่แก่จัดล้างให้สะอาด แล้วนำไปตากแดดให้แห้งอมมะขามป้อมเม็ดแห้งไว้ให้ชุ่มคอ ข้อควรระวังในการรับประทานมะขามป้อม มะขามป้อมมีฤทธิ์เป็นกรด จึงควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม และไม่ควรรับประทานติดต่อกันเป็นเวลานาน เนื่องจากอาจทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ นอกจากนี้มะขามป้อมอาจส่งผลต่อยาบางชนิดได้ จึงควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้มะขามป้อมร่วมกับยาแผนปัจจุบัน การดูแลตนเองเพื่อบรรเทาอาการเจ็บคอ นอกจากการใช้ยาสมุนไพรแล้ว การดูแลตนเองเพื่อบรรเทาอาการเจ็บคอ และป้องกันไม่ให้อาการแย่ลง สามารถทำได้ดังนี้ ดื่มน้ำให้เพียงพอ พักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่อากาศเย็นหรือแห้ง งดสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ รับประทานอาหารอ่อนๆย่อยง่าย หากอาการเจ็บคอไม่ดีขึ้น หรือมีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น มีไข้ไอหายใจลำบากควรรีบไปพบแพทย์